สวัสดีครับ พบกับเบคอีกแล้วนะครับ Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์ครับ วันนี้เบคจะพามาดูนะครับ รถ XLT สี่ ประตูออโต้นะครับ ว่าชุดแต่งชุดนี้เป็นยังไงที่ผมแต่งให้แบบฟรีๆ โอเคครับ ไปชมกัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าชุดแต่งคันนี้ บอกเลยว่าเท่และสุดแน่นอน แต่งแบบเรียบๆแต่คือดูแล้วไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครหล่อมาก อย่างแรกนะครับจะพามาดูชัดๆกันอีกทีกับชุดแต่งคันนี้นะครับ กระจังหน้ากระจังหน้าตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับตัวกันชนจะเป็นตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ยอดนิยมสุดๆเลย ในยุคนี้นะต้อง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เท่านั้น ต่อมานะครับด้านข้าง ด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อที่มาพร้อมกับเซ็ตของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ จะเป็นคิ้วล้อ หก นิ้ว เป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้ไม่มีหมุด ไฮไลท์ของเราอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ แม็กขอบ ยี่สิบ ยกเพิ่มขึ้นอีก สอง นิ้ว เท่จริงๆ บอกเลยขับไปไหนไม่อายใครแน่นอนครับ ตัวนี้เป็นตัวโฉมใหม่แล้วนะครับสำหรับ XLT ไม่ว่าจะเป็นกระจกหรือตรงมือจับก็จะเป็นสีดำที่มากับตัวรถเรียบร้อยแล้ว ภายในก็จะเป็นเบาะหนัง พร้อมใช้งานครับคันนี้ ด้านหลังอีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเราเพิ่มความดุของคันนี้ยังไง สิ่งที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้าอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือตัวไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี เป็นโคมสีดำเลย ข้างในเป็นเส้น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ บอกเลยว่าแค่นี้ก็โหดแล้วสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อ inbox หรือโทรเข้ามาคุยกันได้นะครับ บอกเลยว่าชุดแต่งชุดนี้ผมให้ฟรี ขอบคุณนะครับ